สวัสดีครับพี่น้องครับ ปัญญาพารวยครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลกเลยครับ สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย สวัสดีครับ จะมาทำการหมักมะละกอพี่น้องหั่นเป็นชิ้นๆและ มะละกออยู่ในนี้ประมาณ7ลูกพี่น้อง7ลูกได้หั่นเอาไว้แล้วเตรียมพร้อมแล้วทีนี้ก็จะทำการหมักพี่น้อง ฮอร์โมนมะละกอพี่น้อง สำหรับไว้ปรุงพืชพี่น้อง นะมีธาตุอาหารครบเหมือนกันตัวนี้สุดยอดของผลไม้ในการมีสารอาหารอยู่ในนี้ครบ ในตัวเดียวนะพี่น้อง เขามีครบเลยนะแต่ผมได้ใส่ส้มไปหน่อย นะใส่ลูกส้มไปหน่อยเพื่อว่าจะให้กลิ่นเขา ผมชอบกลิ่นส้มอ่ะกลิ่นส้มมันหอมพี่น้องผมก็ใส่ส้มไปหน่อย ใส่ลูกส้มอ่ะพี่น้องใส่ลูกส้มไปหน่อยกลิ่นเขาหอมมากส้มเขียวหวานเนี่ยพี่น้องกลิ่นหอม เวลาทำน้ำหมักนี่พี่น้องอย่าลืมเอาส้มใส่นะโอ้ยกลิ่นหอมนู่นเลยไปถึงครัวเลยพี่น้อง กลิ่นหอมมากผมจะมาทำการหมัก ฮอร์โมนมะละกอวันนี้พี่น้องก็ได้เตรียมไว้แล้วนี่แหละวัตถุดิบพี่น้องมะละกอนี่เลย เสร็จแล้วก็มี นี่เลยพอดสอง พอดสอง สำหรับไว้ย่อยนะพี่น้องเสร็จแล้วก็มีน้ำ นี่แล้วก็มีน้ำอ้อยสดๆ1 กิโล นะแล้วก็มีนี่เลย กากน้ำตาล ใส่ประมาณสักครึ่งลิตรใส่ไปเลยพี่น้องเสร็จแล้วก็มีอินทรีย์ นี่เลย อินทรีย์แกนกล้วยพี่น้องแค่นี้ก็พอนะไอ จุลินทรีย์ EM ผมไม่ใส่พี่น้องเพราะแค่นี้ก็ สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้วครับ ผมก็ใส่ อินทรีย์แกนกล้วย แล้วก็พอดสอง ก็จบแล้วมีน้ำตาลเป็นอาหารให้เขานะ พวกวัตถุดิบตัวนี้ก็เป็นอาหารอย่างดีรสหวานเจี๊ยบเหมือนกัน นะครับผมก็จะทำการผสมเลยผสมในกระมังนี่แหละพี่น้อง ผสมในกระมังเดี๋ยวค่อยหา อุปกรณ์ เอาไว้เขาอีกทีผมก็จะทำการผสมไปก่อน ใส่ไปเลยน้ำอ้อย1 กิโล พี่น้อง น้ำอ้อย1 กิโล ตามด้วยนี่เลยจุลินทรีย์แกนกล้วยพี่น้อง ใส่เข้าไป อ้าวผมจะไม่ใส่ถึงครึ่งลิตรนะกากน้ำตาลพี่น้อง ผมจะใส่ประมาณสัก300แล้วกัน สัก300นะ ใส่สัก300มิลลิลิตรพี่น้อง ใส่ประมาณสัก300ใส่อีกหน่อย พอไหมอ่ะโอเคแล้วเพราะว่ามะกอเขาก็หวานอยู่แล้วพี่น้อง ผมก็ไม่อยากจะใส่มากนะ ถ้าเราใส่ พี่น้องรู้ไว้งี้เลยถ้าเราใส่ กากน้ำตาลมากเนี่ยระยะการใช้งานก็ยิ่งนานนะ ใส่เยอะเท่าไหร่ระยะการที่เราจะมาใช้ยิ่งนานเพราะว่าเขาปรับเพราะว่า กากน้ำตาลนี้เขาปรับตัวช้ากว่าตัวอื่นกว่าน้ำตาลทรายกว่าสิ่งหวานตัวอื่นนะกากน้ำตาลนี้ต้องอยู่นานหน่อยเวลาเราทำการหมักนะมันไม่เหมือนน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายจะเร็ว นะอ้าวผ่านไปก็ใส่นี่เลย ผงพอดอสองผงพอดอสองนี่เราใส่น้ำเนาะเดี๋ยวคนกับน้ำแล้วกัน เขาเรียกว่ายังไง ส่วนมากผมก็จะขี้เกียจทำมันนะผมก็รวบรัดขั้นตอนปกติแล้วเขาก็จะให้ใส่น้ำก่อนนะพี่น้อง ใส่น้ำแล้วก็มากระตุ้น ให้เขาสัก นาที2 นาทีก็ได้มากระตุ้นให้เขาหน่อย เป็นการกระตุ้นให้เชื้อนะแตกตัวพี่น้อง เขาก็จะได้ไป ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างรวดเร็วพี่น้อง ผมก็ทำการกระตุ้นครับ กระตุ้นเขาสักหน่อย คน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 เข้า น้ำจะพอไหม โอเค น้ำหมัก ฮอร์โมน มะละกอเนี่ยพี่น้องโอ้โหเรียกว่า สุดยอดของฮอร์โมนเลยนะพี่น้อง ใส่อะไรก็งาม ทั้งงาม ทั้งลูกดก ทั้งให้ดอกดีทั้งลูกใหญ่พี่น้อง นะตัวเนี้ยทั้งใส่ไปแล้วนะหวานเจี๊ยบพี่น้องหวานสุดหวานเลยนะ หวานสุดหวาน นะผมก็ กระตุ้นอันนี้เรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเขาท่วมหรือยัง เขายังไม่ท่วมผมก็จะเอาน้ำมาใส่อีกหน่อยขออนุญาตไปเอาน้ำนะพี่น้อง น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละอยู่ไม่ไกลหรอก เอาน้ำซะหน่อย เอาน้ำอีกสักถัง จึ๊บ นี่ได้แล้วโอเค เอาน้ำใส่ไปอีกสักหน่อย พอไหม ยังไม่พอนะใส่ไปอีกหน่อย โอเค ท่วมเข้าพอเฉาะแฉะนะพี่น้องอย่าให้มีน้ำเยอะ มีน้ำเยอะเราก็จะเปลือง อุปกรณ์เราที่จะต้องเอามาใส่นะ ใช่ไหมมันจะต้องเปลืองอุปกรณ์มิฉะนั้นเรา เพื่อว่าประหยัดอุปกรณ์เอามาใส่เนี่ยเราก็ใส่เขาพอชอแฉะพอทุ่มท่วมเขาเนี่ยพี่น้อง นะเวลาเราเอาไปใช้เราก็ ใช้วิธี ใส่น้อยหน่อยเพราะว่ามันเข้มข้นใช่ไหมพี่น้องเราก็ใส่น้อยหน่อยเวลาเราไปใช้พี่น้องนะ ก็เขาเอาไปใช้กับพืชก็50 ซีซีนะต่อน้ำ20 ลิตรพี่น้อง50 ซีซีส่วนเอาไปลดโคนต้นพี่น้องก็ใส่เพิ่มเข้าไป อาจจะเป็นสัก100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพี่น้องก็เพิ่มเข้าไปนะ ก็โอเคสำหรับคลิปทำ ฮอร์โมนมะละกอเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ